โอ้สุดยอดเลย เย็นจัง
ไอชิบหายไอ้กี้เอาหัวเข้ามาเดี๋ยวก็ร่วงลงไปหรอก จ๋อยจ๋อยไอ้ไงโดนด่าเข้าไปเงียบไปเลยเดี๋ยวมึง
เปล่าปวดฉี่อะเหมือนจะไม่ไหวแล้วกี้อยากเข้าห้องน้ำ
เอาแล้วไม่บอกเดี๋ยวกูแวะปั๊มก่อนรอแป๊บรอแป๊บอันไว้ก่อนอย่ามาเยี่ยวใส่รถกูนะ เอาถึงแล้ว เอาทำไมไวจังวะมึงเข้าห้องน้ำตรงไหนมาเนี่ย
ก็รอรถไงห้องน้ำที่ดีที่สุดของกี้ โล่งเลย
แม่งเอ้ยรู้งี้กูจอดให้มึงข้างทางไม่ต้องแวะปั๊มก็ได้เยี่ยวใส่รถกูอีก มึงมานี่เลยมานั่งนี่มาขับแทนกูกูแม่งง่วงชิบหายเลย
โอเค
ขับไปเดี๋ยวกูงีบแป๊บแล้วก็ขับรถอย่าให้คนอื่นเดือดร้อนเรา
ไว้ใจได้
เฮ้ยเฮ้ยทำไมรถประสานแบบนี้วะ โอ้ยกี้ยางแบนมึงขับมาได้ยังไงวะเนี่ย
อ๋อ ก็พี่ส้มบอกว่าขับรถอย่าให้เดือดร้อนคนอื่น เมื่อกี้กี้เจอตะปู เดี๋ยวคนอื่นจะเหยียบ กี้เลยเหยียบเองเลย
โอ้ยประเสริฐแท้ มึงอย่าเหยียบเบรกนะค่อยๆลดความเร็วลง
ได้เลย
ทางโค้งทางโค้งค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวจับพวงมาลัยไว้ให้แน่นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่เลี้ยววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจับพวงมาลัยเลี้ยวสิวะ
ได้เลย จับแล้ว จับแล้วนี่ไงสองมือเลย